พุ่งเป้าหย่อม เก้าสิบเอ็ด บี ดึงมรสุมแรง ประกาศฉบับที่ ห้า โดยนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวแอดมินจะพามาติดตามในด้านของภารกิจการติดตาม เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหย่อม เก้าสิบเอ็ด บี นะครับในขณะนี้ ซึ่งนะครับในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด เก้าจุดสี่ องศาเหนือลองจิจูด แปดสิบหกจุดเก้า องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพายุลูกนี้นะครับกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆนะครับ คาดว่าในระยะต่อไปอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะครับ และเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียทางตอนใต้ ซึ่งนะครับลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ เราจะเห็นได้ว่าลมที่พัดเข้ามาเลี้ยงในด้านของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ จะพัดจากบริเวณทะเลจีนใต้ เข้าสู่บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ จะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น และจะมีลมกระโชกแรงนะครับ คลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่งหรือ storm surge เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องนะครับกับทางด้านประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา เป็นฉบับที่ ห้า แล้วนะครับในวันนี้ เก้า พฤศจิกายนแจ้งเตือนในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาปกคลุม บริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้นะครับ จะมีกำลังแรงขึ้นในวันที่ สิบ จนถึง สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะทำให้บริเวณภาคใต้นั้นมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ คลื่นลมแรงเหมือนที่แอดมินเคยบอกไว้นะครับ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ก็ต้องระวังอันตรายจากคลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่ง Storm Surge ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วนเรือเล็กเรือประมงขอให้งดออกจากฝั่งไว้ด้วยในระยะนี้นะครับ ในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงเช่นนี้นะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ก็จะมีอุณหภูมิลดลงนะครับจากบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งนะครับ curve ในวันนี้ส่วนมากก็จะยื่นไปที่บริเวณเวียดนามทางตอนบน รวมถึงประเทศลาวและบริเวณทะเลจีนใต้นะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงได้รับผลกระทบจากบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ซึ่งนะครับเส้นไอโซบาร์นี้ถ้าหากอยู่ใกล้ชิดติดกันนะครับ ยิ่งใกล้เท่าไหร่ ยิ่งชิดกันมากเท่าไหร่นะครับ ในด้านของลมกระโชกแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็อย่างเช่นของวันนี้นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยังมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับ ในบางพื้นที่ บางพื้นที่ก็มีกระโชกปานกลางกระโชกเบามาเป็นระลอกระลอกนะครับในวันนี้ โดยนะครับจากการคาดการณ์ของโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com นะครับ ซึ่งสอดคล้องกับโมเดล จี เอฟ เอส windy dot com ก็จะให้ในด้านของตัวหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียทางตอนใต้ในช่วงเย็นนะครับของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็จะทำให้นะครับบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้นะครับก็ยังจะมีฝนอย่างต่อเนื่อง สิบเอ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนะครับจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของฝนตกหนักปริมาณฝนที่จะตกสะสมที่จะเกิดขึ้นนะครับในด้านของฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมนะครับในวันนี้เก้า พฤศจิกายนโดยนะครับกลุ่มฝนบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับหรือบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักนะครับในวันนี้โดยจะเน้นเลยนะครับที่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรไล่ลงมาแล้วครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาส่วนนะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีฝนเข้ามาเช่นกันนะครับในวันนี้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันในวันนี้จะเน้นไล่ลงมาเลยนะครับที่บริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลส่วนนะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้กลุ่มฝนจะลดลงนะครับมีเก็บตกได้ในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือนะครับในวันนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีประปรายเล็กน้อยนะครับมีฝนรินดินปรอยๆที่บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูนกำแพงเพชรและตากนะครับแค่ในบางพื้นที่นะครับไม่ทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแค่ในบางพื้นที่ของจังหวัดที่แอดมินได้เอ่ยไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ส่วนนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนไม่มีแล้วนะครับในระลอกนี้ต้องรอในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่เสริมลงมาปกคลุมหรือแผ่ลงมาปกคลุมใหม่นะครับจึงจะมีแนวประทะอากาศเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนรอบนี้หมดแล้วนะครับฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน มีได้บางพื้นที่บริเวณภาคเหนือนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของอุณหภูมิในช่วงเช้ากันนะครับในวันพรุ่งนี้ในด้านของวันพรุ่งนี้นะครับสิบพฤศจิกายนจะมีอุณหภูมิลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสบริเวณภาคเหนือนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสในพื้นราบส่วนยอดดอยอากาศจะหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับลมที่พัดนำเข้ามาเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงเที่ยงถึงในช่วงบ่ายนะครับอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับส่วนในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้เช้า อากาศจะเย็นกับมีลมกระโชกแรงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับในพื้นราบนะครับ ส่วนบริเวณยอดภูอากาศจะหนาวอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนนะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่ายจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยลมที่พัดเข้ามานะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนบริเวณภาคกลางนะครับในวันพรุ่งนี้เช้า อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดนะครับในช่วงเที่ยงถึงบ่ายประมาณ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกนะครับในวันพรุ่งนี้เช้าอุณหภูมิจะลดลงได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะครับ ลมที่พัดนำเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในด้านของภาคใต้นะครับ ก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาในวันพรุ่งนี้ในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่ายประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนนะครับลมที่พัดนำความชื้นเข้ามาเป็นลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันตก อุณหภูมิจะลดลงนะครับ ต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่ายประมาณ สามสิบเอ็ด จนถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำความชื้นเข้ามาเป็นลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยต่ำสุดในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำความเย็นเข้ามาเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับในวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ก็ยังคงแผ่เสริมลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องนะครับในระลอกนี้เรียกกันได้เลยนะครับว่า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อากาศหนาว อากาศเย็นก็ยังจะคงอยู่กับเรานะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นนะครับในช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เราจะเห็นได้ว่าอุณหภูมิในทุกภาคนะครับบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบน อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ จากที่เคยพาดผ่านนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคเหนือทางตอนล่าง ก็จะขยับขึ้นไปแล้วนะครับ จะทำให้อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พฤศจิกายนอุณหภูมิจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นในทุกภาคนะครับผมดังนั้นนะครับในช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะครับเนื่องจากอุณหภูมิที่จะเปลี่ยนแปลงได้บ่อยนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับดีที่ฝนเริ่มลดลงแล้วนะครับในช่วงนี้ประเทศไทยทางตอนบนฝนก็จะลงไปที่บริเวณภาคใต้เดินตามร่องมรสุมนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำอาจพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนระยะต่อไปนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องแอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันนะครับขอฝากให้กดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับหากเห็นว่าข้อมูลข่าวสารนี้เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านบริเวณพื้นที่ไหนที่ฝนตกฟ้าคะนองลดลงกันแล้วบ้างนะครับบริเวณฝั่งตอนล่างๆภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ทางตอนบนหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีฝนตกฟ้าคะนองกันอยู่บริเวณพื้นที่ไหนอากาศเริ่มหนาวอากาศเริ่มเย็นอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆได้อาบน้ำกันไหมครับช่วงนี้ใครอาบน้ำใครไม่ได้อาบน้ำกันบ้างก็อย่าลืมสารภาพกันมานะครับใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ